ไปตามยายเมียนไปดีกว่าคุณผู้ชมขาไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะยายเมียนเนี่ยจะพาเราไป งานมอบรางวัลนะคะ ซึ่งทางสมาคมผู้สื่อข่าวแล้วก็สื่อมวลชนประเทศไทยนะคะเขาได้จัด มอบรางวัล เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานเพื่อสังคมตามยายเมียนไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่ร้านอาหารโมทิมมาฮอป่าตองจังหวัดภูเก็ตนายคฑาพลสนธิจิตนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนประเทศไทยเป็นประธานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและมอบเกียรติบัตรให้กับผู้สื่อข่าวดีเด่นมติเพชรออนไลน์ประจำศูนย์ข่าวภาคใต้พร้อมทั้งหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมติเพชรทำสิ่งพิเศษเพื่อสังคมไทย
บรรยากาศของการพบปะสังสรรค์ของทีมงานผู้สื่อข่าวที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆจนได้รับรางวัลทั้งประกาศเกียรติคุณโล่รางวัลบ่งบอกถึงความตั้งใจในการทำงานรางวัลแต่ละรางวัลมันคือผลงานสะท้อนความสำเร็จ เป็นการทุ่มเทดูแลสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนภูเก็ตซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความประทับใจกันทุกฝ่ายและทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าว ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้จึงทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีย้ำเลยว่า ขอบคุณมากๆกับน้ำใจไมตรีของเจ้าของสถานที่และอาหารอันแสนอร่อยเจ้าค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเจ้าขาที่บริษัทเท็กไซจำกัดผู้ผลิตนวัตกรรมนาโนสที่ดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งทางสวทช.การันตีถึง9รายการได้จัดทำบุญไหว้เจ้าวันตรุษจีนตามประเพณีมีนักร้องราชาเพลงแหล่ทศพลหิมพานต์มาร่วมงานบุญสร้างความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแก่พนักงานที่สำคัญได้รับอ่างเปาเป็นฝันถุงกันทุกคนเจ้าค่ะท่านผู้ชมคุณนำวัชรินทร์อินทร์เจ้าของผลิตภัณฑ์นาโนตนวัตกรรมที่ใส่ใจเกี่ยวกับลดโลกร้อนได้นำนาโนตไปให้ทางเกษตรกรสวนทุเรียนที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ทดลองใช้จึงได้รับการยืนยันว่ามันเข้ากับแนวคิดของชาวสวนที่นี่เพราะได้ทำตามแนวพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 คือการกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดฤดูกาลไม่เผาป่าทุกพื้นที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของผู้บริโภคและเป็นโชคของเกษตรกรที่ได้ใช้เจ้าค่ะท่านผู้ชม
ก็มีผลผลิตมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ที่บ้านหนูอำเภอลับแลใช้นาโนตค่ะ
คุณวัชรินทร์อินทร์พวกเราชาวบริษัท ผู้ผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทีมงานเหล่านี้แหละค่ะที่จะคอยดูแลเรื่องราวของนวัตกรรมนาโนตเป็นประโยชน์กับไม่ว่าจะผู้บริโภคเองแล้วก็เกษตรกรเอง